ลิซ่ายังปังไม่หยุด ล่าสุดยอด follow ล่าสุดยอด ฟอลโลเวอร์ก้าวสู่อันดับ สาม ของเอเชีย ลิซ่าแบล็คพิงค์สร้างสถิติยอดผู้ติดตามบนอินสตาแกรมอีกครั้ง หลังล่าสุดยอดผู้ติดตามของลิซ่าพุ่งทะลุ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านผู้ติดตาม ส่งผลให้ลิซ่าคือไอดอลเคป๊อปที่มีจำนวนผู้ติดตามทาง ไอ จี เคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นมากที่สุดประจำเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาด้วย และขึ้นแท่นเป็นอันดับ สาม ยอด ฟอลโลเวอร์สูงที่สุดของเอเชียเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ Twitter ไอ จี Blackpink Global News รายงานยอดผู้ติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้ายดังนี้ หนึ่ง ลิซ่า บวก แปดสิบหก เค ซึ่งมียอดผู้ติดตามรวม หกสิบเจ็ดจุดเก้า เอ็ม สอง จีซู บวก ห้าสิบหก เค มียอดผู้ติดตาม ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ เอ็ม สาม เจนนี่ บวก ห้าสิบห้า เค มียอดผู้ติดตามรวม ห้าสิบเจ็ดจุดหก เอ็ม ห้า โรเซ่ บวก สี่สิบสอง เค มียอดผู้ติดตาม ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เอ็ม และอันดับที่ สิบเอ็ด Blackpink บวก ยี่สิบเอ็ด เค มียอดผู้ติดตาม สี่สิบสามจุดห้า เอ็ม ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ